มาออกแล้ว ขณะนี้รีโมทเป็นตัวนำ ดีเลอร์ที่สอง ยอดเพชรที่สาม ออนเดอร์ลันที่สี่ธนดลที่ห้า ต่อไปเป็นคุณภูชิตและนายด่าน ที่โค้งไปสามดีเลอร์เป็นตัวนำ รีโมทที่สอง ธนดลที่สาม ยอดเพชรที่สี่ เก้าชนะชัยที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง ธนดลเริ่มแรงทางนอกขึ้นไปเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ธนดลเป็นตัวนำ ขวัญเกล้าเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ขวัญเกล้าเป็นตัวนำ ก้าวชนะชัยที่สองธนดลที่สามขณะนี้ขวัญเกล้าเป็นตัวนำก้าวชนะชัยที่สองธนดลที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้รีโมทเป็นตัวนำ ดีเลอร์ที่สอง ยอดเพชรที่สาม ออนเดอร์ลันที่สี่ธนดลที่ห้า ต่อไปเป็นคุณภูชิตและนายด่าน ที่โค้งไปสามดีเลอร์เป็นตัวนำ รีโมทที่สอง ธนดลที่สาม ยอดเพชรที่สี่ เก้าชนะชัยที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง ธนดลเริ่มแรงทางนอกขึ้นไปเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ธนดลเป็นตัวนำ ขวัญเกล้าเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ขวัญเกล้าเป็นตัวนำ ก้าวชนะชัยที่สองธนดลที่สามขณะนี้ขวัญเกล้าเป็นตัวนำก้าวชนะชัยที่สองธนดลที่สาม
โอ้ย แข่งกันก้าวชนะชัยจริงๆเลยอ่ะ โอ้ก้าวชนะชัยจริงเลยเบอร์สอง เลยเบอร์สอง เลยเบอร์สอง 13 2 11
6แม่งไม่เข้าว่ะ
โอ้เบอร์สอง
อุ้ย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 
แม่งเอ้ยไม่รู้ว่ามันขี่
เดียวเอง
โอ้13 11เนาะ เบอร์11ก็เท่าไหร่อ่ะ เบอร์สอง โอ้13 11 2เบอร์สอง
เบอร์11
เบอร์11ครับ
โยนกระตังกิ้งลอยไปไหน
ฮะ